สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพามาชมน้ำตกนะคะ น้ำตกเมื่อปีที่แล้วเราก็มากันนะคะ วันนี้เราก็มาอีกรอบหนึ่งนะคะ เพราะว่าฝนตกเยอะนะคะ เราก็มาชมว่า มีน้ำเยอะหรือเปล่านะคะ ปีที่แล้วนะคะ ที่เรามาน้ำไม่ค่อยเยอะนะคะ น้ำนิดหน่อย เดี๋ยววันนี้นะคะ ลองมาชมดูว่าน้ำจะเยอะหรือเปล่านะคะ ตามมาเลยค่ะ ได้ยินเสียงน้ำไหมคะ อุ้ย เสียงน้ำแรง
Är det mer? Eller samma?
ไหนอินเตอร์ซัมมา เดี๋ยวเราพาเดินไปดูต้นนู้นนะคะ พื้นก็จะเฉอะแฉะนิดนึงนะคะ เพราะว่าฝนตกเมื่อวานนะคะ เดี๋ยวเราไปเดินไปดูกันค่ะ เรียกน้ำตกสีเงินนะคะ ตรงนี้เขาเรียกน้ำตกสีเงิน เดี๋ยวต้องระวังนิดนึงนะคะ เพราะว่า พื้นเหมือนจะลื่นๆนะคะ เราก็เดินไปชั้นต่อไปนะคะ อันนี้ชั้นแรกนะคะ น้ำตกสวีเดน บันไดเขาเป็นแบบนี้นะคะ เขาทำเป็นเหล็กนะคะ อุ้ยน้ำใสมากเลยอ่ะน่าเล่นมากเลยนะคะ น้ำใสๆดูจิดูจิมาดูตรงนี้ดูตรงนี้ อุ้ย ใสเจ๊กเลย น้ำใสดีจังเลยค่ะ ตรงนี้เขาก็ตกลงไปเมื่อกี้นะคะไปตรงนู้นตรงที่เรา ถ่ายรูปเมื่อสักครู่นะคะไปชั้นหนึ่งนะคะ ไปค่ะไปชั้นต่อไปเลยนะคะ ดูหินเขาดูหินตรงนู้น เดี๋ยวเราขึ้นไปอีกชั้นหนึ่ง เป็นบันไดแบบนี้หมดเลยนะคะเดี๋ยวนี้ เป็นบันไดเหล็กนะคะเพื่ออำนวยความสะดวกให้กับ ผู้มาเยือนนะคะผู้มา เยี่ยมชมนะคะ อุ้ยตรงนู้นก็สวย เห็นตรงนู้นไหมคะตรงนู้นก็สวย ไปค่ะขึ้นอีกชั้นหนึ่งค่ะไปเรื่อยๆนะคะตามมาเลยค่ะ ขึ้นมาแล้วเราก็เห็นตรงนี้เราก็ถ่ายตรงนี้ก่อนนะคะ อากาศเย็นนะคะบนนี้ เพราะว่ามีน้ำตก แล้วก็มีป่า ธรรมชาติมากเลยค่ะบนนี้นะคะ แล้วก็มาสองคนตายายอีกแล้วนะคะ <laughs> สองคนตายาย มาสองคนตายาย คนไม่ค่อยเยอะเนาะน้ำตกนี่เนี่ย ไม่เหมือนบ้านเราเนาะคือเล่นไม่ได้ แต่ว่าเห็นก็เห็นได้เห็นน้ำตกนะคะ นี่คือ น้ำตกสวีเดนนะคะ เป็นแบบนี้นะคะ พี่น้อง <laughs> ถ้ามีแหล่งน้ำแบบนี้นะคะ สัตว์ป่าก็จะมาวนเวียนวนเวียนอยู่แถวนี้นะคะ เพราะว่าสัตว์ป่าเขาชอบใกล้กับแหล่งน้ำตรงนี้เขาก็มี
Politiker.
ที่ปิ้งย่างนะคะ มีปิ้งย่างด้วยนะคะ ปิ้งย่าง ทุกที่ของสวีเดนนะคะ ที่เป็น แบบนี้นะคะ ปิกนิกนะคะ เขาก็จะมีปิ้งย่างนะคะ เขานิยมปิ้งย่าง ปิ้งย่าง ปิ้งย่างกันนะคะ ลูกตา
God.
เดี๋ยวเราก็เดินลงแล้วนะคะ เพราะว่าสุดปลายทางแล้วคือโอ๊ยต้องมองทางด้วยนะคะเนี่ย เดี๋ยวดูนะคะ ทางชันมากนะคะ เดี๋ยวดูลงไปนะคะ มองลงไปข้างล่างนะคะ นี่เลย ชันไหมคะ ชันไหม ไปค่ะไปลงไปข้างล่างกัน ดูในแบบมีในแบบด้วยนะคะท่าน ว้าว เราก็จะไปอีกทางหนึ่งนะคะ ไปดูอีกทางหนึ่งนะคะ อุ้ยมีฮารอนด้วย <laughs> ทางนี้เป็นทางแคบๆนะคะ เราลองดูนะคะว่าทางนี้จะมีอะไรให้ดูหรือเปล่า ทางนี้ก็มีน้ำตกนะคะ ไหลอย่างตกอย่างแรงเลย เราก็เดินทางกลับบ้านแล้วนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ที่แวะมาชมน้ำตกด้วยกันนะคะ น้ำตกปีนี้ก็เยอะกว่าปีที่แล้ว ก็ขอบคุณนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ เราเดินทางกลับบ้านแล้วค่ะ ให้ดูบ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบาย